ปวดแล้วบวมตามข้อ แล้วก็ไปตรวจเช็คเลือด หมอก็บอกว่า ผลตรวจออกมาว่าเป็นโรคเกาต์ มันเป็นโรคเกาต์ พอกินยาของหมอโรงพยาบาล พวกยาดีเกาเนี่ย เราก็กินยาหมอไปสัก ก่อน หลังอาหาร แล้วก็มากินยาดีเกาเนี่ย หลังอาหาร ประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วก็กินเช้าเย็น แล้วก็พอกินไปได้สัก 15 วัน มันก็ การบวมการปวดมันลดลงเรื่อยๆ มันก็ดีขึ้น มันก็ไม่ปวดเหมือนเก่า มันไม่ปวดเหมือนเก่า มันก็ ยาตัวดีเก๊าท์นี่มันไม่สะสม เหมือนที่แพทย์ให้มา กินของขอบคุณยาดีเก๊าท์นี่กินแล้วดีดีมากครับ ขอบคุณครับ
ดีเก๊าท์เพื่อโรคเกาต์เพื่อคุณ โรคเกาต์เป็นโรคข้ออักเสบโดยมีสาเหตุมาจากภาวะกรดยูริกในเลือดสูง ส่งผลให้มีอาการปวด แสบร้อน บวมแดงตามข้อต่ออย่างเฉียบพลัน ดีเก๊าท์อุดมไปด้วย Rehmannia root หรือเสกตี ยาสมุนไพรจีนโบราณ ผสานกับแดนดีไลออน และกาโนเดอร์มาลูซิดัม หรือเห็ดหลินจือ มีคุณสมบัติช่วยฟื้นฟูไต และช่วยปรับระบบการขับกรดยูริกทางไตให้สมบูรณ์ขึ้น ทั้งยังมี wolfberry fruit หรือเก๋ากี้ อันอุดมไปด้วยสารฟลาโวนอยด์โพลีฟีนอล แคโรทีน และไพราโซล ช่วยลดอาการปวดบวมอักเสบ เสริมสร้างความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อและกระดูก และยังมีขมิ้นชัน กระชายดำ ที่สามารถขจัดสารพิษออกจากร่างกาย โดยเฉพาะในตับและไตได้อีกด้วย ให้ดีเก๊าท์ได้ช่วยฟื้นฟูสุขภาพของคุณ ดีเก๊าท์เพื่อโรคเกาต์เพื่อคุณ